สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับวันนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันแรก โอกาสนี้สภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขากายภาพบำบัดแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อเฉลิมพระเกียรติคุณที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ราษฎรทรงอุทิศพระวรกายพระสติปัญญาและพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นโดยเฉพาะผู้ป่วยด้อยโอกาสและผู้พิการทรงริเริ่มโครงการเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อผู้พิการนำเทคโนโลยีสารสนเทศและสิ่งอำนวยความสะดวกมาช่วยฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ป่วยพิการส่งเสริมให้ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการศึกษาและการประกอบอาชีพ ที่สำคัญได้พระราชทานเงินตั้งต้นจัดตั้งมูลนิธิสถาบันสิรินธรเพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์แห่งชาติช่วยเหลือคนพิการให้มีโอกาสได้ฟื้นฟูสมรรถภาพปัจจุบันดำเนินการในรูปแบบของโรงพยาบาล จากนั้นพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิสาขาต่างๆมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรอบเช้า สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน ส่วนภาคบ่ายมีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ศาสตราจารย์กิตติคุณรางวัลนักวิจัยดีเด่นกองทุนรัชดาภิเษกสมโภชและผู้สำเร็จการศึกษาเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรี ส องพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่า คำว่าอิสระทางความคิดต้องมีอิสระทางความคิดเป็นที่นิยมใช้กันหลายวงการจนเข้าใจกันไปว่าไม่ต้องฟังความคิดผู้อื่นถือความคิดของตนเป็นใหญ่ จริงอยู่คำว่าอิสระแปลว่าเป็นใหญ่เป็นไทยแก่ตัวไม่ขึ้นแก่ใครๆแต่ความเป็นใหญ่ทางความคิดไม่สามารถเกิดขึ้นลอยๆได้ความคิดอ่านต้องมีพื้นฐานของความรู้ความคิดรอบด้าน จะเป็นใหญ่ทางความคิดได้ต้องอาศัยการสะสมความรู้กลั่นกรองไตร่ตรองให้ถูกต้องแจ่มชัด จึงจะสามารถเป็นใหญ่ทางความคิดนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์แก่ตนเองและส่วนรวมได้เช่นนี้จึงนับว่าเป็นใหญ่เหนือความคิดบังคับบัญชาความคิดได้การดื้อดึงถือความคิดของตนเองเป็นใหญ่ที่ไม่มีรากฐานไม่ฟังความคิดผู้อื่นไม่หาความรู้เพื่อตรวจสอบว่าคิดถูกต้องสมควรเป็นประโยชน์หรือไม่เรียกได้ว่าเป็นทาสของความคิดถูกความคิดอันไม่ได้ไตร่ตรองให้ถูกต้องครอบงำเมื่อนำไปใช้จึงเกิดความเสียหายเดือดร้อนอาจจะรุนแรงถึงเป็นภัยฆ่าฟันกัน บัณฑิตทั้งหลายเป็นผู้เล่าเรียนมากจึงเป็นความหวังของบ้านเมืองว่าจะได้รู้จักใช้ความคิดรู้จักไตร่ตรองฟังความคิดเห็นของผู้อื่นรู้จักเสาะแสวงหาความรู้มาพิจารณาให้ทราบตระหนักว่าความคิดอ่านของตนถูกต้องเป็นประโยชน์รอบด้านเป็นคุณต่อบ้านเมือง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสี่นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางสุนันทาลีเลิศพันธ์ประธานกลุ่มบริษัทดอกบัวคู่จำกัดนำคณะกรรมการจัดการแข่งขัน สี่สิบสอง ปีดอกบัวคู่มินิฮาฟมาราธอนชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขันสมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูล วันนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จออกณศูนย์ศัลยกรรมและการผ่าตัดผ่านลำกล้องโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนทรงงานทางด้านสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์เพื่อผ่าตัดเนื้องอกบริเวณผิวหนังให้กับสุนัขเพศผู้พันธุ์บีเกิลอายุ แปด ปี ในการนี้ทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์วางยาสลบและคงภาวะการสลบให้กับสุนัขรวมถึงทรงติดตามสัญญาณชีพแล้วทรงประเมินความปลอดภัยตลอดการผ่าตัดอย่างใกล้ชิด ภาวะการเกิดเนื้องอกบริเวณผิวหนังพบได้ในสุนัขที่มีอายุมากและสุนัขที่มีน้ำหนักเกินเกณฑ์หากปล่อยทิ้งไว้มีโอกาสพัฒนาเป็นมะเร็งได้ เจ้าของควรหมั่นสังเกตความผิดปกติของสัตว์เลี้ยงอยู่เสมอ หากพบก้อนเนื้อที่ผิดปกติควรนำสัตว์เลี้ยงไปพบสัตวแพทย์เพื่อการตรวจวินิจฉัยและรักษาที่เหมาะสมป้องกันการลุกลามหรือกลายเป็นมะเร็งในอนาคต สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงห่วงใยในสุขภาพคนและสัตว์ทรงแสวงหาความร่วมมือกับองค์กรด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์และเทคโนโลยีทั้งในประเทศและต่างประเทศเพื่อสร้างสุขภาพที่ดีให้กับส่วนรวมภายใต้หลักสุขภาพหนึ่งเดียว One Health ซึ่งการกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไปจากประเทศไทยเป็นภารกิจหลักที่มีพระปณิธานกระตุ้นให้ประชาชนเห็นความสำคัญของการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าที่เป็นภัยต่อสุขภาพอย่างร้ายแรงซึ่งการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าทั้งในคนและสัตว์รวมถึงการควบคุมประชากรสุนัขที่มากเกินความดูแลด้วยการทำหมันในวัยที่เหมาะสมเป็นวิธีป้องกันที่ดีที่สุดและเป็นการรับผิดชอบต่อสังคมส่วนรวม วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปศาลาบรรณรสภาควัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามในการบำเพ็ญพระราชกุศลหนึ่งร้อยวันพระราชทานศพท่านผู้หญิงทัศนีบุญยคุปต์ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคหัวใจล้มเหลวเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิริอายุ หนึ่งร้อย ปี ท่านผู้หญิงทัศนีบุญยคุปต์สกุลเดิมอิสระเสนาณอยุธยาเป็นธิดาของพระยาพระรถราชากับท่านผู้หญิงขจรพระรถราชาเกิดเมื่อวันที่ เก้า กันยายน สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ณ กรุงลอนดอนสหราชอาณาจักร สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาปริญญาตรีคณะอักษรศาสตร์และประกาศนียบัตรประโยคครูมัธยมจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้รับทุนสมาคมสตรีอุดมศึกษาแห่งสหรัฐอเมริกาไปศึกษาต่อปริญญาโทและปริญญาเอกคณะศึกษาศาสตร์ด้านการศึกษาประถมวัยมหาวิทยาลัยวิสคอนซินสหรัฐอเมริกา เข้ารับราชการเป็นอาจารย์โทตำแหน่งหัวหน้าแผนกวิชาภาษาอังกฤษมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จากนั้นดำรงตำแหน่งอาจารย์ใหญ่และผู้จัดการโรงเรียนจิตรลดาคนแรกถวายการสอนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ต่อมาปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เมื่ออายุครบ หกสิบ ปีได้กราบถวายบังคมลาออกซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาโรงเรียนจิตรลดาและเป็นอาจารย์สอนวิชาภาษาอังกฤษจนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ท่านผู้หญิงทัศนีได้อุทิศตนและทุ่มเทให้กับการศึกษาและการพัฒนาเยาวชนมาโดยตลอดเป็นที่รักและเคารพนับถือของคณะครูลูกศิษย์และบุคคลที่ได้รู้จักใกล้ชิด วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสมนึกพรหมเขียวผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่นายหมู่ใหญ่อานนท์ทองเตะเจ้าหน้าที่ชุดคุ้มครองตำบลดอนที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุปฏิบัติหน้าที่ร่วมกับเจ้าหน้าที่ทหารเข้าตรวจสอบในพื้นที่บ้านดอนป่าสักหมู่ที่หกตำบลปานาเระจังหวัดปัตตานีเนื่องจากได้รับแจ้งว่ามีการแขวนป้ายผ้าและมีวัตถุต้องสงสัยที่ถนนชลประทาน ต่อมาได้เกิดระเบิดขึ้นเมื่อวันที่สามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก และเข้ารับการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่นายหมู่ใหญ่อานนท์และครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ วันเดียวกันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายปรีชาดวนน้อยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่สิบเอกธีรพัฒน์ศรีแก้วน้ำใสเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการทำลายล้างวัตถุระเบิดอโนไทยที่ได้รับบาดเจ็บจากการเข้าตรวจสอบพื้นที่ที่ผู้ก่อการร้ายใช้อาวุธปืนยิงใส่ฐานปฏิบัติการกองร้อยป้องกันชายแดนที่สองระหว่างตรวจสอบได้เกิดระเบิดขึ้นเมื่อวันที่สี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก และเข้ารับการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้อย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่สิบเอกธีรพัฒน์และครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ วันนี้พลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงประชุมติดตามความก้าวหน้าและขับเคลื่อนการดำเนินงานของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตออำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากร่วมกับหน่วยงานต่างๆเป็นวันที่สอง องคมนตรีได้มอบนโยบายให้ทุกหน่วยงานยึดแผนแม่บทพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เพื่อนำสู่ความสำเร็จของการพัฒนาพื้นที่สูงอย่างยั่งยืนตามพระราชประสงค์และพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในปีนี้โครงการหลวงจะเดินตรวจป่าที่ปลูกไปแล้วเพื่อจัดทำฐานข้อมูลและเตรียมขยายพื้นที่ดำเนินการพร้อมต่อยอดสู่การพัฒนาแนวทางการศึกษาการกักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์ ส่วนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีแผนจัดทำโครงการชุมชนคนร้อยฝายและการปรับเปลี่ยนระบบพลังงานไฟฟ้าเป็นโซลาร์เซลล์เพื่อส่งเสริมพลังงานทางเลือกสอดรับกับเป้าหมาย บี ซี จี ของประเทศไทยและเป็นกิจกรรมสำคัญเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษาวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห หกสิบเจ็ด ในช่วงบ่ายองคมนตรีไปตรวจเยี่ยมอ่างเก็บน้ำแม่หินหลวงน้อยบ้านห้วยโป่งสร้างขึ้นเพื่อประโยชน์ทางการเกษตรและอุปโภคบริโภคแก่ชุมชนโดยรอบ และตรวจเยี่ยมอาคารผลิตผลศูนย์เลอตอที่บ้านจอคีองคมนตรีได้เน้นย้ำให้มีการใช้ประโยชน์ของอาคารอย่างเต็มที่และส่งเสริมคนให้ชุมชนให้เรียนรู้เข้าใจการใช้ภาษาไทยสามารถนำความรู้ที่ได้จากการถ่ายทอดของนักส่งเสริมเกษตรไปใช้ได้อย่างเต็มที่ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ